เราอยู่ในเกมมือถือแข่งวอลเลย์บอลนะครับ ตัวเกมมีภาษาไทยเนาะ แล้วก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้สู้กับบอทนะครับ เดี๋ยวเราจะกระโดดเสิร์ฟ ตอนก่อนเล่นอ่ะเขามีสอนอยู่นะครับ ว่าเล่นยังไงนะ ตบออกไป เราได้หนึ่งแต้มนะครับ เดี๋ยวเสิร์ฟแบบธรรมดา แบบหยอดๆไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะบล็อก จากนั้นก็เซตเร็ว กระโดดตบ รับได้ บล็อกไหม เรียบร้อยนะครับ ตัวเกมมันจะมีเอฟเฟกต์ท่า skill ด้วยนะ เดี๋ยวถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีเป้าอยู่นะครับ เห็นไหม ตรงพื้นนะครับ ว่าอยากให้ตบไปที่ไหน เซตไป แล้วก็ตบ ตบใส่หน้าไป เสิร์ฟแบบหยอดๆ บล็อก บล็อกไม่ทัน แต่เรารับบ้างนะ ป้องกันไป แล้วก็เซตเร็ว ตบ รับได้ ไปข้างหลัง ใครได้ห้าคะแนนก่อนก็ชนะนะ เสิร์ฟง่ายๆไป เดี๋ยวเราจะตบปิดฉาก บล็อกไหม อืม บล็อกไม่ได้ เซตเร็ว ตบ ยังรับได้ ไล่มาเป็นสี่ต่อสามนะครับ เอาจริงแล้วไหม ไปข้างหลัง ยังรับได้อยู่ ตบออกไปนะครับ จบเกม แล้วก็สามารถกดรับสมัครตัวละครได้นะครับ เดี๋ยวรับรางวัลก่อน แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวละครทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้เราได้มาใช่ไหม สามารถอัปเกรดอะไรต่างๆได้นะครับ ตัวละครเรา อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าเอาไว้ซื้อฉากนะครับ แล้วก็ลูกวอลเล่เนาะ อันนี้เขายังสอนเล่นก่อนใช่ไหม เดี๋ยวเราจบเรื่องราวไปนะครับมา ยกระดับ เป็นการอัปเกรดนะครับ แล้วก็ มอบหมาย มันก็คือเอามาแทนตำแหน่งนั่นแหละเนาะ แข่งกันต่อ อ่า เขาบอกว่าผู้เล่นระดับ S นะครับ สามารถใช้ท่า Effect Skill ได้นะ เดี๋ยวเราก็เล่นไปเรื่อยนะครับ ตบไปข้างหลัง อ่า ใต้เท้าเรานะครับ ใต้ชื่อเนี่ยมันจะมีหลอดเลือดอยู่ แตะเร็วไปนิดนึง ตัวนั้นแดงนะ ขยับไม่ได้นะครับ ถ้าเราโจมตีใส่ก็น่าจะบล็อกไม่ได้ ยังบล็อกได้อยู่ ยังรับได้อยู่ สามสอง โอ้ มีออร่าละ เล่นไปก็เพลินดีนะ ไปข้างหลังยังรับได้อยู่ ซี ซี ดิวนะครับ ใครได้สองแต้มติดต่อกันก็ชนะ โอ้ย ยังได้อยู่ เซิร์ฟ เอส ไหม ไปข้างหลัง ยัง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 รับได้อยู่ บล็อก เซตเร็ว แล้วก็ตบ เรียบร้อยนะครับ จบเกม ใครที่ชอบเกมแนวนี้เนาะ ลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ตัวเกมมีภาษาไทยแล้วก็เล่นได้เพลินๆเนาะ เล่นคนเดียวนะครับ ตามเนื้อเรื่องไป นะครับ มีการ์ดให้เราเปิดด้วยนะครับ เปิดหาตัวละครเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโหมดจัดอันดับนะครับ เราต้องผ่าน สี่ทับห้า ก่อน ไม่รู้ว่ามันเล่นกับ ออนไลน์ได้หรือเปล่านะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า